ลองดูว่ามันจะจบได้ไหมนะเนี่ย ดูแววแล้วสงสัยอาจจะไม่จบอาจจะไปจบวันพุธ อืมเราคราวที่แล้วเรามาดูแถวนี้ไปแล้วนะครับ cross ventilation กับ night ventilation ไปแล้ว ก็สรุปสั้นๆก็คือ cross ventilation เนี่ยช่วยเพิ่มเรื่องลมสัมผัสตัวใช่ไหม ส่วน night ventilation นี่คือช่วยให้ลดอุณหภูมิภายในนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ช่วยเพิ่มเรื่อง thermal comfort ใช่ไหมคือเพิ่มความเร็วลมที่มาสัมผัสตัวนะครับ แล้วก็พอเราเหมือนกับทำความเย็นให้กับตึกตลอดทั้งคืนเนี่ยที่ตอนกลางวันมันก็จะไม่ได้ร้อนมากนักนะครับ ก็เท่ากับลดอุณหภูมิด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วลมด้วยนะครับ ในขณะที่ความชื้นไม่ใช่ปัญหานะ ความชื้นก็ไม่ได้ชื้นมากนะ ไม่ใช่แบบระดับหก เจ็ดสิบ แปดสิบ ตลอดเวลาเหมือนบ้านเรานะครับ อันนี้แค่ไม่ถึงสี่สิบเองอันนี้ถือว่าแห้งแล้วนะครับถัดมาเราก็มาดูอันนี้นะครับ ห้าจุดสาม เขาไปดูเรื่อง temperature contour contour นี่มันก็เป็นแผนที่ที่แสดงเส้นหรือว่าพื้นที่ที่มันมีอะไรบางอย่างเท่ากันใช่ไหมอย่างอันนี้ temperature contour ก็คือเราจะเห็นเส้นนะครับ บอกว่าตำแหน่งไหนของห้องที่มันมีอุณหภูมิเท่ากันบ้างนะครับ เขาบอกว่า temperature contour ในโดเมนนะครับ ในขอบเขตที่เราซิมด้วย ซี เอฟ ดี เนี่ยนะสำหรับกรณีที่ว่าเปิดหน้าต่างด้านเดียวกับการเปิดหน้าต่างสองด้านนะครับ อยู่ในรูป สิบสอง นะครับโดยดูที่เวลาหนึ่งนะครับ ที่ดูที่เวลาเฉพาะเวลาหนึ่งนะครับของวันนะครับ ซึ่งซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าไอ้ particular time นี่มันคือกี่โมงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าผมเดาว่าเขาคงเขียนอยู่ในกราฟนะครับแล้วก็เป็นอุณหภูมิเป็น contour ที่ความสูงหนึ่งเมตรนะครับ ก็เดาว่าเดี๋ยวคุณคงจะได้เห็น contour ของอุณหภูมิที่มองจาก top view ลงมา เดี๋ยวเดาไปก่อนนะการแปรอุณหภูมินะครับ การแปรผันของอุณหภูมินี่นะ ก็สามารถมองเห็นได้ผ่านสีต่างๆนะครับ variation in colors นะครับ รูป สิบสอง เนี่ยก็แสดงว่าไอ้ cross ventilation ก็คือการเปิดหน้าต่างสองข้างเนี่ยมีอุณหภูมิที่ดีกว่านะในทั้งในห้องนะครับ แล้วก็ทั้งตรงบริเวณที่เป็น courtyard ก็คือเป็นสนามอ่ะนะครับ เป็นสนามหญ้าในเอ่อน่าจะเป็นไอ้ตรงที่เป็นหลุมเป็นช่องตรงกลางนะครับ เป็นช่องตรงกลางของของอาคารนะครับ เพราะว่ามัน air flow มันดีกว่านะครับ ในกรณีที่เราเปิดหน้าต่างสองข้างนะครับ ไปดูรูป สิบสองสิเฮ้ยรูปนี้เราดูกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย รูปสิบสองไปเก็บไว้ไหนวะนี่ temperature contour จากโดเมนที่ครอบ ครอบบริเวณตึกคู่อันนี้ทั้งหมดนะครับ อืม มันเป็น temperature contour แต่ทำไมหน่วยบนนี้มันเป็นเมตร per sec วะเนี่ย อืม อ่ะ งงๆนะ อันนี้เป็น paper อะไรวะเนี่ย Energy and Built Environment มันก็เป็น journal มีระดับเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันมีอะไรพลาดเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย อืม อ้าว ก็เลยงงเลยว่าตกลงไอ้นี่มันเป็น contour ของความเร็วหรือว่า contour ของอุณหภูมิวะเนี่ย อืม เนี่ยสองข้างเนี่ยสองรูปเนี่ย มันคือ contour ของสิ่งเดียวกันเปล่าวะเนี่ย รูปหนึ่งเป็นเคสของเปิดหน้าต่างด้านเดียว อีกรูปหนึ่งเป็นเคสที่เปิดหน้าต่างสองด้าน จะตีความยังไงวะเนี่ย ละ ละละอันไหน แล้วรูปไหนเป็นหน้าต่างเดียว รูปไหนเป็นหน้าต่างสองด้านวะเนี่ย รูปนี้เป็นหน้าต่างด้านเดียวเหรอ แล้วรูปนี้เป็นหน้าต่างสองด้านเหรอ แล้วถ้าไอ้โปรไฟล์อันนี้เป็นความเร็วตามที่มันเขียนตรงนี้นะ magnitude of velocity เนี่ยนะ อันนี้เข้าเขานะถูกไหม เพราะว่าถ้าเปิดหน้าต่างด้านเดียว ลมมันก็ไม่เข้าใช่ไหม ความเร็วลมมันก็ต่ำ มันก็เป็นสีน้ำเงินเข้มใช่ป่ะ แต่ถ้าเปิดหน้าต่างสองด้านนะครับ เอ่อ ลมมันเข้าได้นะครับ อุณหภูมิไม่ใช่ความเร็วลมก็จะขยับขึ้นนะครับ ก็ไปโซนที่เป็นสีฟ้าอ่อนเยอะเหมือนกันเนาะ เป็นสีฟ้าอ่อนเยอะกว่าสีน้ำเงินเข้ม แล้วบางห้องเนี่ยไปถึงสีเขียวสีแดงด้วยคือความเร็วสูงมากนะครับ โอเคไหม เออ มันก็ไม่ใช่ temperature contour สิวะเนี่ย ใช่ปะ เพราะว่ามันเป็นความเร็ว เอ่ แล้วถ้ามันเป็นอุณหภูมิมันก็สื่อประหลาดด้วยนะ นี่คือเดาด้วยไม่รู้ซ้ายมือนี่หน้าต่างเดียวหรือว่าขวามือเป็นหน้าต่างเดียวก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้ามันเป็น temperature contour จริงเนี่ยผิดความหมายเลยใช่ป่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นหน้าต่างเดียวเนี่ย มันย่อมจะร้อนกว่า ใช่ไหมร้อนกว่าเปิดหน้าต่างสองข้าง ซึ่ง อันนี้ไม่น่าใช่ละ ใช่ไหมเพราะไอ้นี่ต้องไอ้นี่ต้องเย็นกว่า จริงรูปมันก็ควรจะอยู่ในโซนสีเย็นๆใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าไอ้ด้านนี้ร้อนกว่ามันก็ต้องเป็นโซนสีร้อนใช่ไหมก็เป็นแบบด้านขวาที่แบบอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ก็สื่อผิดความหมายโอเคก็นั่นแหละผิด ไม่รู้หลุดมาได้ไง ถ้าถ้าหลุดอย่างนี้มาได้นี่ผมส่งตีพิมพ์ที่นี่เลยเนี่ย เพราะว่าเขาตรวจไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยส่งได้เลย โอ้ตายไม่น่าหลุดมาแบบนี้ว่ะ แล้วก็อ่ะหัวข้อถัดไปก็จะเป็น ห้าจุดสี่ นะครับ เป็นเรื่องวิเคราะห์ thermal comfort อันนี้เขาทำเพื่อที่จะเติมเต็มนะครับ fulfill นะ เพื่อเติมเพื่อตอบนะครับ ตอบวัตถุประสงค์ของของการศึกษาครั้งนี้นะครับ แล้วก็มันก็เป็นที่สังเกตว่า โดยส่วนใหญ่ของวันแล้วเนี่ย อุณหภูมิสบายเนี่ยมันก็ได้คือทำได้นะครับทำได้ รูป สิบสาม สิบสี่ นี่อธิบาย ประสิทธิผลของการหมุนเวียนอากาศตอนกลางคืนนะครับ เป็น night ventilation ในช่วง อะไรนะมีนาเมษานะครับ ว่ามันสามารถลดอุณหภูมิห้องได้อย่างมากมีนัยสำคัญนะครับ ในช่วงกลางวัน ในขณะที่ cross ventilation ไม่ does not cause a slight change อ้าวอะไร อ๋อ ก็คือถ้า cross ventilation อย่างเดียวแล้วไม่ทำ night ventilation ด้วยเนี่ย ลดอุณหภูมิสู้ทำ night ventilation ไม่ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ ไปดูรูปที่ สิบสาม สิบสี่ อันนี้คืออุณหภูมิอากาศช่วงตลอดทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงคืนนะครับ เนี่ยเส้นสีเหลืองคือ night ventilation เนี่ยทำอุณหภูมิต่ำกว่าชาวบ้านเขาเลยชัดเจนนะครับ cross คือสีแดงนะครับ สีฟ้าคือ single sided ก็คือ เปิดหน้าต่างข้างเดียว เออ เปิดหน้าต่างข้างเดียวกับเย็นกว่าเว้ย เอ๊รูปข้างบนอาจจะถูกก็ได้นะเนี่ย แต่ว่า night ventilation นี่ชัดเจนนะครับ ดีกว่า cross อย่างเดียวแน่นอน อันนี้ก็เหมือนกัน นะ อันนี้เดือนมีนานะครับ อันนี้เดือนเมษา อืม อันนี้เดือนเมษาก็คือ หน้าต่างเดียวหรือว่าหน้าต่างสองข้างไม่ค่อยต่างกันแต่ night ventilation นี่ชัดเจนว่าต่างกันเนาะลดอุณหภูมิลงได้เลย แล้วอุณหภูมิสูงสุดอ๋อเนี่ยแล้วกรอบสีเขียวเนี่ย กรอบสีเขียวเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาตีกรอบในย่านที่เป็น thermal comfort นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เขาใช้เกณฑ์อะไรนะหรือว่า หรือว่าใช้ standard ห้าสิบห้าคำนวณว่า เอ่อช่วง พี เอ็ม วี อยู่ในช่วงบวกลบหนึ่งอ่ะ มันคลุมอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าฟังผมพูดไม่รู้เรื่องก็แปลว่าคุณจะต้องไปดู สไลด์ชุดที่ผมบรรยายเรื่อง thermal comfort นะครับ เอ่ออ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเนี่ยช่วงกลางวันนะมันตกอยู่ในย่าน comfort ได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยอุณหภูมิตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกว่าๆยันยี่สิบเกือบเกือบยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยเป็นช่วง comfort ของคนแถวเนี้ย ก็เอ้ยไม่ใช่เป็นช่วง comfort ของสภาพตรงเนี้ยนะครับ ก็กลางวันเนี่ยอยู่ได้เลยเนี่ยเนี่ยกลางวันอยู่ได้เลย ช่วงเนี้ย จนถึงสองทุ่มเลยอะ อาจจะมีช่วงเนี่ยบ่ายบ่ายสองถึงบ่ายสี่ที่อาจจะมีร้อนๆบ้างตรงนี้นะครับแต่ถ้าคุณทำ night ventilation มาเลยนะ สบายมากอยู่ได้ทั้งวันเลยเนี่ย นะครับออกจะเย็นออกจะเย็นกว่า ภาวะสบายด้วยซ้ำไป คุณดูนะในรอบหนึ่งวันนะ delta T เขาเท่าไหร่เนี่ย เกือบยี่สิบองศานะเฮ้ยไม่ใช่สิบ สิบสองสิบสามนะของบ้านเรานี่ไปไม่ถึงนะครับ delta T บ้านเราเผลอๆอยู่แค่เนี้ย อาจจะสามสิบสองถึงต่ำสุดอาจจะแถวแถวยี่ห้ายี่หกอะไรเงี้ยนะครับก็ delta T แค่ หกองศาอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น April ก็ก็โอเคก็ทรงก็ดูดูดีเนาะ ยกเว้นอาจจะมีช่วง ถึงทำ night ventilation แล้วเนี่ยอาจจะมีบางช่วงเวลาที่มัน หลุดออกไปร้อนกว่าร้อนกว่า comfort zone หน่อยนะครับ มีนาอยู่ได้เลยใช่ไหมแต่เมษาร้อนกว่าก็อาจจะมีบาง ชั่วโมงหลุดออกไปตรงนี้นะครับ เนาะแต่ถ้าเป็นไม่ทำ night ventilation คือเส้นสีเขียวสีแดงเนี่ยไอ้สีน้ำเงินสีแดงเนี่ย ก็จะมีหลายชั่วโมงที่หลุดออกไปนะครับ เนี่ยหลุดออกไปตั้งแต่บ่ายโมงยันนู่นเลยทุ่มสองทุ่มเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหม อ่าโอเคพอเห็นภาพนะครับ กำลังจะดูว่าจบได้ไหม เออ โอเค เอ้าดูรูปที่สิบสี่ด้วยเหรอ รูปสิบสี่ด้วยเหรอวะเนี่ย รูปที่สิบสี่ อ๋อ รูปสิบสี่ดูไปแล้ว สิบสี่ ก็คือเดือนเมษา สิบสาม คือเดือนมีนา โอเค อืม รูปสิบสาม สิบสี่ นะครับ บอกว่า อ๋อ นี่พูดไปละ ที่ว่า night ventilation นี่ลดอุณหภูมิชัดเจน แล้วก็อันนี้ไง ใช้ adaptive comfort range นะครับ คือแต่ก่อน ASHRAE เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ยอมรับคอนเซปต์เรื่อง adaptive comfort ก็คือ ไม่ได้ยอมรับว่า เอ่อคล้ายๆคนทั่วโลกอ่ะมีช่วงอุณหภูมิสบายไม่เหมือนกัน เออเขาจะคือถ้าไปถามสายที่เป็นสายของ Fanger ที่เป็นคนวางแนวคิดเรื่อง thermal comfort ที่แบบคำนวณ พี เอ็ม วี พี พี ดี มาเนี่ย เอ่อเขาจะพูดว่าร่างกายมนุษย์มันก็เหมือนกันหมดอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในสภาวะหนึ่งหนึ่งแล้วเราเอาพวกปัจจัยต่างๆนะพวกเสื้อผ้าระดับกิจกรรมอุณหภูมิอากาศความชื้นความเร็วลมไปคำนวณออกมาเป็น พี เอ็ม วี อย่างเงี้ยแล้วบอกว่า พี เอ็ม วี มันตกอยู่ในช่วง comfort เนี่ยก็ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยทุกคนในโลกเนี้ยก็ก็ร่างกายมนุษย์มันทำงานเหมือนกันนะเขาก็จะพูดแบบนี้ แต่ว่าอีกสายหนึ่งเขาจะพูดเรื่อง adaptive comfort นะว่ามนุษย์ที่เคยชินกับสภาพอากาศไม่เหมือนกันก็จะมีภาวะสบายที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมอยู่สายนี้ด้วยเพราะว่าผมชอบทำสำรวจแล้วก็ผลออกมามันก็ชัดเจนนะว่าว่าคนในแถบบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิสบายจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ยซึ่งสูงกว่าเอ่อ ASHRAE ASHRAE นี่คำนวณยังไงเนี่ยจะอุณหภูมิสบายจะไปตกแถว ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเสมอนะครับแต่ว่าพอไปถามจริงเนี่ยก็ถ้าบ้านเราก็จะสบายอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับมันก็ไม่สูงมันก็เอ่อเพราะว่ามีความชื้นแต่ว่าเนี่ยของอินเดียที่อยู่ละติจูดสูงๆหน่อยเนี่ยเขาอาจจะอยู่ได้ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้นะครับศรีลังกานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยศรีลังกานี่คืออยู่เป็นเกาะกลางทะเลเลยใช่ไหมไอ้นั่นสบายที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะเออก็ก็ก็เขาเคยชินแบบนั้นเนาะไม่ได้อยู่แอร์มาเออเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้แต่ว่า standard ห้าสิบห้า ตอนหลังเนี่ยมีแถมเรื่อง adaptive comfort เข้ามาละก็เวลาเขาคำนวณ comfort มาเนี่ยเขาจะมีย่านที่เป็นบวกลบอะว่าถ้าคนชินในอุณหภูมิอากาศที่สูงกว่ามันก็อาจจะไปสบายที่อุณหภูมิสูงกว่าได้นะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี adaptive comfort มาเกี่ยวละก็ย้ำอีกทีถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องก็แปลว่าคุณต้องไปดูบรรยายเรื่อง thermal comfort ที่ผมทำเอาไว้นะครับเอ่อ อ่ะ adaptive ก็คำนวณตาม standard ห้าสิบห้า นะครับสำหรับกรณีที่เป็น natural ventilation นะครับ สมการต่อไปนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นช่วงอุณหภูมิสบายในช่วงอะไรอะมีนาเมษานะครับ ของเมืองเนี่ยเมืองชัยปุระเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงที่ยอมรับได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แป๊บนึงนะ ขอดู ยี่สิบหก แป๊บนึง ไอ เอส เอช ISHRAE Weatherfire ปี สองพันสิบสี่ ISHRAE เนี่ยมันคืออินเดีย เรารู้จัก ASHRAE ใช่ไหมตัว A คืออเมริกันใช่ป่ะ Society of Heating Refrigerating and Air Conditioning Engineer ใช่ไหมเขาก็แค่เปลี่ยนคำว่าอเมริกันเป็นอินเดียก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว I นะครับ ก็ก็เป็นเหมือนเป็นสมาคมวิศวะปรับอากาศภายในอินเดีย แล้วก็ ISHRAE ก็คือเหมือนดูในประเทศ แล้วก็อาจจะผูกพันกับ ASHRAE ที่เป็นเครือข่ายทั่วโลกด้วยนะครับ เราก็เป็นอย่างนี้ ของไทยนี่เราตั้งชื่อเป็นสมาคม ASHRAE เลยนะ ภาษาไทยเลยนะ สมาคม ASHRAE นะครับ ก็จดเป็นสมาคมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็ให้ผมจะเล่าอะไรนะของเรามันมีจริงๆมันมี ASHRAE Thailand Chapter อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จดเป็นสมาคมเพื่อให้มันแบบสามารถทำธุรกรรมได้เออออกไปเสร็จออกอะไรได้เวลามีสัมมนาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมผมเป็นนายกสมาคมคนแรกเลยนะตอนจดทะเบียนเขาว่าให้ผมให้ให้เขาเอาชื่อไปใช้นะครับ เพราะว่าชื่อของพี่ๆคนอื่นนี่ไปค้างอยู่ในอีกสมาคมหนึ่งตอนที่เราจัดงาน ซี อาร์ ซี ตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพปี สองพันสิบหก นั้นเป็นงานแบบบิ๊กเบิ้มนะครับ มาทั่วโลกมาที่นี่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว อันนั้นพี่ๆเขาไปจดเป็นทะเบียนบริษัทอันหนึ่งที่แบบคอยโยกเงินเข้าเงินออกอ่ะก็พอเขาจะตั้งสมาคม ASHRAE ที่เป็นภาษาไทยที่แบบจะได้ออกใบเสร็จได้ไม่ต้องพึ่งสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เอาชื่อผมไปใส่ก่อนนะครับเพิ่งจะไปเอาออกเมื่อเนี่ยไม่ไม่กี่วันก่อนนี่เองนะครับ ก็อ่ะก็คือเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าคุณดูบรรยายในสไลด์ผมมาแล้วเนี่ยจะเข้าใจก็คือมันจะมีกราฟที่เป็น พี พี ดี อยู่เนาะแล้วก็เอ่อ ASHRAE ห้าสิบห้าเนี่ยให้นิยามว่าถ้าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้องยอมรับสภาพในห้องนั้นได้เราจะถือว่าสภาพในห้องนั้นเป็นเป็น thermal comfort นะครับซึ่งคำนวณมาแล้วมันจะไปตรงกับ พี เอ็ม วี ในช่วงอยู่ในช่วงบวกลบหนึ่งนะครับนะก็อีกทีหนึ่งคือถ้าฟังไม่รู้เรื่องไปดูคลิปบรรยายเรื่อง thermal comfort ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เเขาพบว่าช่วงอุณหภูมิสบายนะครับ ถ้าเป็นมีนานี่อยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เมษาก็สูงขึ้นนะครับ ยี่สิบสามจุดหก ถึง สามสิบจุดหก สาเหตุที่มันสูงขึ้นก็เพราะ บรรยากาศรอบๆมันร้อนขึ้นไง คนก็ปรับตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้น ให้นึกภาพว่าเราอยู่ในที่ร้อนๆน่ะ แค่อุณหภูมิลดลงมาแค่นิดเดียวเราก็จะรู้สึกสบายแล้วไง นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราอยู่ในที่ร้อนเท่าไหร่ อุณหภูมิสบายเราก็จะยิ่งสูงขึ้นตาม ถูกไหมครับ อ่ะ ส่วนอันนี้นะก็เป็น linear equation ที่เขาฟิตมาจากข้อมูล ที่เขาไปสำรวจมานั่นแหละ งานวิจัยผมมีตั้งหลายงานที่ผมทำอันนี้แหละนะ ฟิตเส้นตรงเข้าไปคือเอาอุณหภูมิอากาศภายนอกมานะครับ แล้วก็มาผูกกับอุณหภูมิสบายใช่ไหม แล้วก็ไปทำ linear least square regression นะมันก็จะได้ สมการออกมาว่านี่ถ้าเกิดเอาอุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่เอามาใส่สมการนี้นะ มันจะคำนวณได้ว่าอุณหภูมิสบายของคน เป็นเท่าไหร่นะครับ รูป สิบห้า สิบหก นะครับ อันนี้ อธิบายตัว อะไรล่ะเนี่ย กระแสการไหลอากาศที่ต่ำลงนะครับ ที่เราได้มาตอนที่เราเปิดหน้าต่างด้านเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับ อัตราการไหลอากาศที่สูงขึ้นนะครับ กรณีที่เราเปิดหน้าต่างสองด้านนะครับตัวตรงไปตรงมานะครับ อันนี้ไปดูรูป สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบหก มันจะสลับกับ สิบสาม สิบสี่ เปล่าวะเนี่ย แล้วก็ night ventilation ก็ช่วยให้ มี อะไรอ่ะ อัตราการไหลของอากาศที่สูงขึ้นในช่วงกลางคืนเอาก็แหงเนาะเปิดหน้าต่างเอาไว้มันก็ต้องเร็วขึ้นใช่ไหมใช่ไหม เนาะเออไม่รู้จะพูดทำไมไอ้ประโยคสุดท้ายเนี่ยอ่ะไปดูอันนี้แล้วกันดู สิบห้า สิบหก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปิด paper นี้ตอนปิดปีใหม่วันพุธดีกว่านะครับ ดูรูปอะไรก่อนนะเมื่อกี้ สิบห้า สิบหก โอ้เป็นกราฟเว้ย สิบห้า นี่เป็นความเร็วลมใน ในช่วงเดือนมีนานะครับ สิบหก เป็นความเร็วลมในช่วงเดือนเมษาความเร็วลมก็อยู่ในช่วงที่โอเคนะ คือไม่ไม่ได้เกินหนึ่งเมตร per sec ซึ่งอาจจะเริ่มรู้สึก ไม่สบายผิวละนะครับ มันรำคาญละนะครับ อยู่ในช่วงศูนย์จุดเนี่ยรับได้จุดจุดสองห้าขึ้นไปเนี่ยรู้สึก น่าจะดีนะครับ ช่วงนี้นะ ก็พบว่า cross เนี่ยดีกว่าแน่ๆ สีแดงใช่ไหมมีความเร็วลมดีกว่าแน่ๆ แล้วก็ night ventilation คือสีเหลืองก็ ช่วงกลางคืนน่ะรู้สึกได้แล้วช่วงกลางวันไม่รู้สึกหรอกก็มันเป็น night ventilation ใช่ไหม แล้วก็มีหน้าต่างเดียวกับหน้าต่างสองข้าง หน้าต่างเดียวนี่ไปเลยไม่ไม่ได้เรื่องนะครับ ความเร็วลมแย่มากสีสีฟ้านะครับ โอเค อันนี้ก็ตาม common sense นะ เปิดหน้าต่างสองด้านนี่เราได้ความเร็วลมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเมษานี้ก็อาจจะแย่หน่อยเนาะ เพราะว่าลมไม่ค่อยจะมีนะครับ ช่วงกลางวัน ใช่ไหม ส่วน single sided หรือเปิดหน้าต่างด้านเดียวนี่ลืมไปได้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้เรื่องนะครับ ก็ต้องเปิดหน้าต่างสองด้านเพื่อสร้างความเร็วลมนะครับ โอเค อ่ะ งั้นเราปิด paper ตรงนี้นะครับ หมายหมายถึงปิดวันนี้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเหลือแค่สรุปกับ กับอันนี้นะกับกับรูปแบบการไหลของอากาศนะครับ